น้ำเต้าหู้
ที่แปลงนามเยาวราชค่ะตอนนี้
ใช่คือเราอะคัดเลือกร้านนะคะมาแบบเยอะมากแล้วก็เห็นว่าร้านเนี้ยคนเยอะมากมันเป็นที่ที่ตงฮั้วพาไปจะพาคุณมาลองค่ะว่าเป็นยังไง
อืม ใช่ อืม
เดี๋ยวดูเมนูมันหลากหลายมากเลยค่ะเดี๋ยวเราจะถามน้องเขาว่ามีเมนูไหนที่เป็น signature ของทางร้านที่คนสั่งเยอะแป๊บหนึ่ง
เพราะว่าตอนนี้อยากสั่งทุกอย่างเลยรบกวนหน่อยค่ะ
มาเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะอันนี้ชื่ออะไรอ่ะ
ชื่อน้องสปายค่ะ
ชื่ออะไรนะ
ชื่อสปายค่ะ
ไปชื่อน่ารักจัง
สปายโอ้ยน่ารัก มีอันไหนที่เป็น signature ที่พี่ควรสั่งบ้าง
ที่ signature ที่ร้านใช่ไหมคะเป็นน้ำเต้าหู้เกล็ดค่ะเป็น
ค่ะ
signature ที่ร้าน
โอ
เกล็ดน้ำแข็งที่
้
ใช่ค่ะ
พลอยเลือกไว้แล้ว
ใช่
อ่ะสมมติเมนูน้ำและได้หนึ่งแล้วนะน้ำเต้าหู้เกล็ดน้ำแข็งแล้วเมนูอื่นนะคะที่เขาบอกว่าจะใส่ท็อปปิ้งได้จุใจเลย
ค่ะ เป็นน้ำเต้าหู้ทรงเครื่องเลยค่ะเป็นน้ำเป็นที่ท็อปปิ้งที่ใส่เยอะที่สุดเป็นน้ำเต้าหู้ทรงเครื่องเลย
อ๋อแต่มันกินแบบร้อนใช่ไหม
เอาไหมเอาไหม
ถ้าเป็นเย็นก็ได้ค่ะ
เฮ้ย
อ่ะจัด
โอเคค่ะ
เอาอะไรบ้างท็อปปิ้งเอารากบัวมีคนบอกมาว่าอร่อย
รักวัที่นี่ the best ค่ะ
ใช่ รากบัวแล้วก็มีอะไรอีกคะอะไรที่คนใส่บ้างอ่ะอันไหนเสริมความจำแปะกลวยปะ
ปก ปกติอะค่ะมันใส่ให้ทุกอย่างเลยถ้าเป็นน้ำเต้าหู้ทรงเครื่อง
อ๋อก็คือเราไม่ต้องเลือกเลยเหรอ
ใช่ไม่ต้องเลือกเลยค่ะถ้าเป็นเลือกก็เลือกน้ำเต้าหู้ร้อนเสร็จแล้วก็เลือกท็อปปิ้งก็ได้ค่ะ
ดีเนาะ อ๋อโอเคงั้นอัน้เนี้ยงั้นเอาอันนี้อันนึงแล้วก็น้ำเต้าหู้เกล็ดน้ำแข็ง
โอ ค่ะ เราใส่ท็อปปิ้งได้ไหมเกล็ดน้ำแข็ง
ได้ค่ะ
อ่ะสิคุณจะใส่อะไรล่ะ
อืม ไข่มุกค่ะ
ใส่ไข่มุก
ได้ค่ะ
แล้วก็เอาเต้าหวยมันม่วง
เอาหัวมันม่วง
อันนี้คนสั่งเยอะป่ะมันแปลกเนอะคือไม่เคยเจอเลยเต้าหวยมันม่วงมาเจอที่นี่ก็คือแบบอยากลองมากมันจะอร่อยไหมมีคนสั่งปะคะส่วนมาก
ก็เหมือน ก็มีคนสั่งเยอะนะคะเหมือนกันเต้าหวยธรรมดาค่ะแค่สีต่างเฉย
อ๋อ
อ๋อ
ๆแต่เขาก็เป็นน้ำเต้าหู้เหมือนกันนะคะ
แล้วมีอันไหนอีกคะที่แบบเป็นเอาเมนูเย็นนะเพราะวันเนี้ยมันร้อนมาก
อืม ใช่
ถ้าเมนูเย็นนะคะหนูแนะนำเป็นน้ำเต้าเต้าถึงเย็นค่ะ
เต้าถึง
แล้วก็
เต้า
ใช่
เอาไหม
ถึงได้
เป็นน้ำลำไย
โอเค
แล้วเต้าหวยเต้าถึงเต้าหู้เนี่ยมันแตกต่างกันไงบ้าง
เออ
เต้าหวยเต้าถึงเต้าหู้เหรอคะถ้าเป็นน้ำเต้าหู้ทรงเครื่องนะคะเป็นน้ำเต้าหู้ร้อนใส่เครื่องทุกอย่างถ้าไปเอาเป็นน้ำเต้าหู้เย็นก็ได้ค่ะ
ใช่ อ่า ค่ะ
แล้วก็น้ำเต้าหู้เกล็ดนะคะมาเป็นน้ำเต้าหู้เกล็ดปั่น Slurpee ปั่นนะคะ
อ๋
ค่ะ
อ๋อนี่ไง
อ
ที่เราสั่งไปน้ำ
ใช่ถ้า
อืม
เต้าหู้เกล็ด
เป็นเต้าถึงเย็นนะคะเป็นเต้าถึงเย็นนะคะใส่เครื่องเหมือนน้ำเต้าหู้ทรงเครื่องเลยค่ะแค่เป็นน้ำลำไยค่ะ
อ๋
อ๋อเต้าถึง คือน้ำลำไย
ใช่
ใช่ค่ะ
ส่วนเต้าหู้คือน้ำเต้าหู้
ใช่
ส่วนเต้าหวยคือเต้าหวยที่มันเป็นเหมือนเยลลี่อย่างนี้ใช่
อืม
ใช่ค่ะ
ไหม
อื
ใช่
โอเคงั้นเดี๋ยวเราจะรอชิมกันว่าอร่อยแค่ไหน
มโอเค และเครื่องจะจุกๆแค่ไหนค่ะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะคะ เตันเตันเตัน
น้ำตาล
มีน้ำตาลกับน้ำตาลทรายแดงให้เลือกว่าเราจะชอบแบบไหนแล้วก็จะเพิ่มความหวานเอง
น้ำตาลทรายแดง อืม
เขาจะไม่เลือกความหวานมาให้เรานะคะเหมาะสำหรับคนที่ไม่ชอบทานหวานมาก
อืมพอชอบบรรยากาศร้านด้วยค่ะมีเขาเรียกว่า
นี่
painting ภาพวาดเงี้ยให้เรารู้สึกว่าแบบเราอยู่ใจกลางเยาวราชเนาะ
ใช่ใช่มันเหมือนกับเราเข้าไปในสังคมแบบจีนๆจริงๆอ่ะแล้วมันสว่ยมากส่วนมากตรงมุมเนี้ยคือตรงที่คนชอบถ่ายรูปมาก
ใช อืมเป็น signature ของร้านเลยค่ะเป็นมุมที่ต้องถ่ายเลย
เดี๋ยวเราก็จะถ่ายไม่ต้องห่วง
แต่เรารอเมนูพี่เขามาเสิร์ฟดีกว่า
บรรยากาศร้านนี้แต่ว่ามีแอร์นะถึงแม้ว่าเขาจะแบบเปิดเป็นแบบ
Open Air
open air แต่ว่าความจริงแล้วเข้ามาแล้วมันเย็นเพราะว่ามันมีแอร์คอยเป่าตลอดร้านมันไม่ได้ใหญ่มากค่ะมันเล็กๆกระทัดรัดแต่ว่ามันสวยมันสว่าง
อืม ใช่ค่ะ
ถ่ายรูปสวย
น่านั่งเลย
เดี๋ยวเรารอเมนูกันแป๊บนึงค่ะ
น้ำบัว
มาแล้วโอ้โห
มาแล้ว โห
น่ากินมาก
ดูดีมาก
เฮ้ยมันเลิศอ่ะ
ไข่มุกอยู่ไหนเยอะ
เดี๋ยวหนูแยกมาให้นะคะ
เอาแยกให้โอเคหนูราดเอง
ค่ะอันนี้โอเคแล้วล่ะอุ้ย
อันนี้น้ำเต้าหู้ทรงเครื่อง
ใช่ค่ะอันนี้เป็นเต้าทึงเย็นค่ะอันนี้เต้าหวยมูราซอสอันนี้
ก็คือ
อ่ะคุณ
น้ำเต้าหู้เกล็ดค่ะ
ใส่ไข่มุกมาไหมอ่ะ
ว้าว แต่เขาเอามาให้ราด
อ๋อ
เดี๋ยวรอดูจังหวะราด
เต้าหวยเผือกเอ้ยเต้าหวยมันม่วง
เต้าหู้มันม่วง
เต้าหวยอันนี้นะคะเต้าหวยมันม่วงก็จะมีน้ำซอสราดนี่แล้วก็มีตัวเต้าหวยอยู่ข้างบน
อุ้ยร้านเยอะมากอะ
อุ้ยน่ากินอ่ะขอกินก่อนเลยนะสักคำสักคำ อร่อย
อร่อยเหรออร่อยจริงปะเนี่ย
อร่อยจริงมันจะมีขิงแบบขิงละมุนอ่ะลองชิมมันก็คือเต้าหวยอ่ะแต่มันจะแบบ มันอร่อยอ่ะไอตัวเนื้อมันอ่ะนิ่มๆอ่ะเหมือนกินเต้าหู้ชอบกินเต้าหู้ปะล่ะ
นะ ชอบกินในระดับไม่มาก
เอออร่อยอร่อยอ่ะ
อืม
อร่อย
อุ้ยละมุนมากอะ
อร่อยอร่อยลิ้นเลยอ่ะ
ตอนแรกพลอยกลัวขิงไม่ใช่อะไรหรอก แต่ว่ามันไม่ได้ขิงขนาดนั้นแล้วก็มีความ feel น้ำตาลไหม้ด้วย
อร่อย
แต่พอขอเจาะน้ำเต้าหู้เกล็ดก่อนนะ
น้ำมันอ่ะกำลังดีเลยค่ะไม่ต้องเติมอะไรเลยอ่ะหวานกำลังดีมาก
ใช่เพราะว่าทำดี
ใช่อันเนี้ยดีอันนี้ควรจะเป็น signature ได้เลยนะเนี่ย ถ้ามาอย่าลืมมาทานนะคะเต้าหวยมันม่วงมันเป็นเมนูแปลกแต่ว่าอร่อย
อืม
ลองน้ำบ้าง
ใช่น้ำเต้าหู้เกล็ดไม่เคยกินที่ไหนมาก่อน ใครที่ชอบรสชาติของเขา
ลองแบบไม่มีไข่มุกก่อน
อืม อืม
เป็นไง หวานปะ
หวานนิดหน่อยแต่มัน
ลองใส่ไหมคะ
ไม่รู้สิรู้สึกว่ามันสดชื่นกว่าน้ำเต้าหู้ปกติถ้าเรากินทั่วไปอ่ะ
มันเป็นเกล็ดไงมันจะเพิ่มความเย็นให้ร่างกาย
ใช่ โคตรเหมาะกับเมษา
เป็นฤดูที่ต้องหาของเย็นๆเข้าร่างกายเพราะไม่งั้นเราจะเป็น heat stroke ได้
นี่เราราดไปเขาอุตส่าห์ให้เราราด
รัดเก่งไงไม่เป็นไรหรอก
และราดเก่ง นี่ตักกินเลยแล้วกันอ่ะ
ขอด้วย
อืม ไม่หวานมาก เพราะว่าเขาทำมาแบบกลางๆอ่ะ หมายถึงรสชาติแบบว่าถ้าคุณอยาก
เฮ้ยดีอ่ะ
เออคุณอยากได้หวานเพิ่มขึ้นอ่ะ
ไข่มุกนิ่มมาก
สดชื่นเนาะสดชื่นไหม
เมนูนี้ทุกคนต้องสั่งน้ำเต้าหู้กับไข่มุกให้เขาแยกมาให้เลย
อืม
อร่อย
อืม
อันนี้คือ เต้า
เต้าหวย
หวยมีน้ำแข็งเดี๋ยวขอคนก่อนนะคะอันนี้ที่ใส่ก็จะมีแปะก๊วย เฉาก๊วยอันนี้คืออะไรลูกเดือย
ลูกเดือย
ลำไย
พุทรา
พุทรารากบัวอันนี้คือถั่วปะ
ถั่วทอง
ถั่วทองแล้วก็มีวุ้น แล้วก็มีถั่วแดง
เยอะมากเครื่องเยอะมาก แล้วก็เป็นราดด้วยน้ำลำไย
เต้าทึงอ่ะเขาบอกว่าเต้าทึงอ่ะไว้สำหรับดับร้อนโดยเฉพาะ
อืม
ชิมเม็ดแมงลักก็มีนะจ๊ะ
อืม
ขอเข้าปากก่อน
ใครอะที่รู้สึกว่าไม่ชอบกินน้ำเต้าหู้ที่แบบมันๆหรือเลี่ยนอะกินอันเนี้ยมันจะแบบ light ขึ้นเพราะว่าเขาใช้เป็นน้ำลำไยมาราด แล้วก็สดชื่นไม่ได้หวานมากเลยนะ
มันไม่ได้หวานอ่ะแต่มันอร่อยอ่ะ
ตอนแรกกลัวร้านหวาน
คิดว่าเขาใช้วัตถุดิบดีว่ะ
อืม
กินรากบัวเลยเคยกิน
ใหญ่ไง ใครที่ไปเจอแบบร้านที่ราดน้ำลำไยแล้วแบบว่าแบบหวานจัดๆอ่ะไม่ใช่ร้านนี้แน่นอน
ร้านนี้คือนุ่มอ่ะรสชาติทุกอย่างนุ่มอ่ะ
อืม อร่อย
อร่อยอ่ะ
อร่อยแบบกินไม่รอกล้อง
แต่ยังฟินอันนี้อยู่ อันนี้คือทีเด็ด
แล้วต่อไปเรามาที่ น้ำเต้าหู้ทรงเครื่องบ้างค่ะ เราอยู่ที่ร้านน้ำเต้าหู้ก็ต้องกินน้ำเต้าหู้เขาหน่อยเนาะ
ค่ะ อันนี้ก็น้ำเต้าหู้แต่ว่าเป็นเกล็ดอันนี้เป็นน้ำเต้าหู้แบบน้ำเต้าหู้จริงๆ
อืม แบบเย็น อืมมีเม็ดบัวด้วยอืม
เออ
เฮ้ย พอเรากินเย็นมันก็ได้ feel อีกแบบหนึ่งเนาะ ใครที่คิดว่าต้องกินน้ำเต้าหู้แค่ตอนเช้าหรือตอนเย็นน่ะ
อืมมันกินได้ทุกหน้าเลยนะเพราะว่ามันเย็นไง
เออ อืม
เราไม่ได้สั่งอะไรร้อนๆเลยเพราะเราเชื่อว่าใครที่ตามเราไม่สามารถสั่งร้อนๆได้ในหน้านี้
สำหรับน้ำเต้าหู้ถนนแปลงนามเส้นเยาวราชนะคะเปิดตั้งแต่8โมงเช้าปิด4ทุ่มค่ะส่วนเสาร์อาทิตย์เนี่ยจะปิดดึกหน่อยก็คือ5ทุ่มเลยเปิดตั้งแต่เช้ายาวจนถึงดึกเลยค่ะ
อย่าลืมมากันเยอะๆนะคะชอบเมนูไหนคอมเมนต์มาด้วยนะ
ชอบอ่ะ ชอบอ่ะ
ฮั้วพาไปนะคะ
เอาตงฮั้วพาไป อันนี้อาตีฮะตี เฮียตีแต่นี่ไม่ใช่รูปเฮียนะ
เฮียตี อันนี้ใครว่านะคะสวยมากเลย
Interior
อื
อืม
ม
คือ รู้ว่าทำไมถึงรถเข็น
หรือว่าเริ่มต้นจากรถเข็นเหรอคะ
เอา เราจะบอกให้ฟังว่า
อ่า
ค่ะ
คือเมื่อก่อนนี้เลือดดั้งเดิมเลยนะที่บ้านเนี่ยทำ
ค่ะ
ตอนสมัยรุ่นอากงอาม่า
ค่ะ
อืม
แล้วทำขนมเปี๊ยะ
อืม
อ๋อ
แล้วก็มีสูตรพวกนี้ใช่ไหมแล้วก็มียุคหนึ่งที่พอพัฒนาปุ๊บก็ไอ้พวกรถเข็นเนี่ย
ค่ะ
ค่ะ
แล้วตอนนั้นเริ่มต้นปุ๊บว่าบ้านว่างแฟนก็บอกว่าจะไปซื้อแฟรนไชส์ของอเมซอน
อืมใช่หลายคนคิดอย่างนี้นะอเมซอนหลายคนอยาก
อ๋อ
แช่เสร็จปุ๊บแล้ว
จะซื้อมาก
ก็ไปดูชาเขียวซูจิ
ค่ะ
อ่า
ปุ๊บพอพี่ไปเรียนกับอาจารย์ชาติเราก็บอกเฮ้ยอาจารย์แกบอกว่า zero to one เว้ยมันต้อง zero to one ก็คือจากศูนย์ไปหนึ่ง
อืม จะไปหนึ่ง
เราก็เลยเฮ้ย ทั้งนั้นเขาครัวเขาเองก็เป็นคนชอบทำขนม
อื
product ทั้งหมดเนี่ยเป็นแฟนพี่เป็นคนไอ้นี่หมด
ม
create หมดเลยเหรอคะ
อ้าวเหรอ
ใช่
มันจะมีอันนึงที่เป็นเต้าหวยมันม่วง
อันนี้เขาเรื่อง product เขาจะหมดเลยทั้งหมดเลยสังขยาก็เลยลองกินสังขยายัง
โอ้โห อร่อย ยังเลย
ไม่ยังเลย
เอ้ย
ค่ะ
คุณน้อยเอาสังขยาลองผมให้ชิมดูก่อน
อืมก็คือน้ำเต้าหู้ก็เริ่ม
ทำเองหมดเลยเหรอคะเนี่ย
ทุกอย่างทุกอย่างนี่จากศูนย์ไปหนึ่งเลยอันนี้คือ
ทำตั้งแต่ศูนย์ถึงหนึ่งเลยเหรอ อ๋อ
product นี่ของ JB เขาหมด
อื
ครับ
ม
มันไปเรียนสูตรสังขยานี่อาจารย์กรองเบอร์นะ
อ๋อ
ลองชิมดู
ต้องลองแล้วค่ะ
ต้องลอง
ลอง
มา อร่อยมาก
ลองสังขยาดูฮะ <laughs>
สังขยาไม่เหมือนที่อื่นอ่ะ
อ่าลองดูครับ
เริ่มแรกเลยนะไอ้ตัวซาลาเปานี่ก็เด็ดแล้วนะดูจากเนื้อแป้งข้างในขอจิ้มเยอะๆเลยนะคะ
อ่า ลอง ลองดูสังขยาครับ มันจะคือเรา วัตถุดิบเราจะใช้ของดีเลยเราจะไม่ใช้แบบไอ้นี่ไอ้ ครีมนี่ต้องยี่ห้อของมันเลยนะ
โอ้โห
ต้องของที่
แต่รสชาติไม่เหมือนกระปุก
ยี่ห้อแมกโนเลียนะต้องใช้
อันนี้คือมันเป็นสังขยา
อื่นๆเลยใช่
feel เบเกอรี่เลยนะ
มัน
ใช่
ไม่ใช่
มีความ
ใช่
แบบ
แบบความสังขยาแบบแน่นอะ
ครับ
อืม
ไม่ได้แบบว่าสังขยาทั่วๆไปไม่ใช่อ่า
อ่าอันหนึ่งใช่อันนี้สังขยาเบเกอรี่เลย
ฮะ
อืม
ดีมากเลยอ่ะ
<laughs> ยินดีครับ
ขอบคุณมากเลยนะคะที่ให้มาค่ะ
ยินดีมากครับ
ขอบคุณมากเลยมีโอกาสที่ดีมากเลย่พอดีเรานั่งได้คุยกันเลยอ่ะ
ขอบคุณมากเลย ใช ใช่ โอ้ยดีใจอ่ะที่แบบได้เจอพอดีเลยอ่ะ
ยินดีครับ ยินดี
จริงๆแบบไอ้สิ่งเล็กๆเนี้ยมันทำให้พอมันแชร์ต่อผู้คนนะมัน
ยินดีครับ
ใช่
ไปทำอย่างอื่นได้นะคะ
ครับก็คิดว่าวันข้างหน้าถ้าเราก็คิดว่าเราเริ่มต้นจากเล็กๆอย่างนี้แหละถูกไหมแล้ววันหนึ่งเราก็มองก็บอกให้พนักงานเนี่ยคือ
อืม
หลักการทำธุรกิจก็ตามยังไงก็ตามคือลูกค้าคือหัวใจสำคัญที่สุด ใช่ไหมเราอย่าไปมองว่าเฮ้ยคือวันนี้อะ
อืม
ความรู้อะทุกคนไม่มีใครโง่กว่าใคร แล้วเราจะไปหลอกเขาเอาความจริงใจดีกว่า
มันเข้าถึงได้เท่ากันหรือว่าที่ว่าใครจะเข้าถึงได้มากกว่า
ใช่ครับใช
ชอบอันนี้
่
ตรงกลางใช่
มากเลยอ่ะความรู้ไม่มีใครด้อยกว่าใครอ่ะเอาความจริงใจเข้าหากันอ่ะเออ
อืม
ครับ
มันจริงมากอ่ะ
อ่า <laughs> วันนี้
เลิศอ่ะ
มันหลอกกันไม่ได้
อืม
เออ